นี่นะเราขึ้นไปถึงบนยอดนี้นะเดินลงมา
เออดูดูได้บดีได้ไม่ได้ โอ้ยเล่นน้อยเนี่ยโดโซราเนี่ยเลย
จ้า
หนูจะไปบอลลูนสีแดงอ่ะ
โอเค
แต่ว่ายายไม่ให้ไปอ่ะ
อ่ะเดินไปก่อนลูกเดินไปก่อน ตามป้าป้าไปก่อนค่ะ จ้า
พาหนูไปบอลลูนสีนั้นได้ไหมที่มี ขาวแดง
โอ้ไปเดินไปก่อนค่ะ ไปทีละจุดนะคะ
หนูอยากไปตรงที่บอลลูน
หนูดูทางด้วยลูกดีๆ ไปเดินค่ะ เดี๋ยวมันถอยหลังตกลูก เดิน
ลงมาข้างล่างนี่
เรารีบ
เพชรโบกมือหน่อยค่ะ ไปเดินไปค่ะ เดินไปหาป้าป้าค่ะ
อยากได้บอลลูนนี้
น้ำเพชรกับแม่
ไม่ได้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 